สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใส่ตัว กระโปรงฮั่นฝูเนี่ยคือสำหรับคนที่สั่งฮั่นฝูมาใช่ไหมแต่ว่าเสื้ออ่ะเสื้อใส่ได้ใส่เป็นแต่ยกเว้นตัวกระโปรงคือตัวกระโปรงฮั่นฝูเนี่ยจะมีหลายแบบมากเลยนะวิธีใส่ อันเนี้ยเราจะมาสอนทั้งผูกเชือกและทั้งใส่กระโปรงเลยนะ ซึ่งกระโปรงเนี่ยฮั่นฝูเนี่ยจะมีสองแบบ ก็คืออันเนี้ย อ่ะ อันเนี้ยคือแบบแรกที่เราเห็นบ่อยมาก อีกอันนึงก็เห็นบ่อยเช่นกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เออ แบบผูกแบบ อธิบายไม่ถูกเลยกู อืม จะเป็นแบบนี้ อีกอันนึง อีกอันนึงมันก็จะเป็นกระโปรงแบบแบบเนี้ย อ่ะ คือมันจะคนละแบบกัน จะเป็นกระโปรงแบบสองอันเชื่อมมั้ง เออ ใช่ ไม่รู้ว่าเรียกยังไงนะ แต่แบบ อ่ะ มันมันมันมีสองแบบแล้วกันเนาะ อ่ะ เรียกอย่างนี้ง่ายกว่า อันนี้สีแดง โอเค มาเริ่มจากอันแรกก่อน อันแรกเนี่ย ก็คือเราอะเวลาเราไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วแบบอ่ะมีวันอังคารหรือวันไหนที่สามารถแต่งชุดไพรเวทไปได้ก็จะแต่งฮั่นฝูไป ซึ่งเราจะมาสอนใส่อันนี้กันนะ อ่ะ ล้อมาก่อน อุ้ย หลุด ขอประทานโทษในคำหยาบนะฮะ นี่ แล้วก็ มันขึ้นอยู่กับว่าจะ แบบ อ่ะ ซ้ายมา อุ้ย แขนชน ซ้าย ขวาอย่างนี้ หรือว่าแบบ อ่ะ ขวาไปซ้าย อย่างนี้ ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องระวังติดตัวกระโปรงนิดนึงนะ นี่ ประมาณนี้ ดูเอวคอดว่ะ โอเค เราจะเอาแบบ อ่ะ เอาตามถนัดเลยทุกคน แล้วก็ขวา เอ้ย ซ้ายก่อน แล้วก็ขวา แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ก็จับ นี้ไขว้กัน ดึงนิดนึง ตึงๆเลย โอเค กลับมาส่วนข้างหน้านะ ก็จะ เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆอ่ะ ต้องย่อนิดนึงปะ ฟึบ เออ โอเค อย่างแรกก็จะผูกเป็นอย่างนี้ก่อน ฟึบ อ่ะ ให้ตึงเลย แล้วก็ หมุน มันจะแน่นนะ เวลาดึงมันก็จะไม่หลุด อันเนี้ยคือแบบแรก คือสองแบบเนี้ยคือเราจะผูกบ่อย บ่อยมาก สองสามแบบนี่แหละ แต่ว่า อ่ะ จัดนิดนึงก่อน จริงๆการผูกเชือกฮั่นฝูนี่มันมีหลายแบบมาก คือถ้าแบบอ่ะชอบเชือกยาวๆแบบอยากปล่อยยาวๆก็ ปล่อยเลยนะ ก็คือแบบอ่ะไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่นี้ปล่อยไปยาวๆ มันก็ยาวแหละ เชือกฮั่นฝูบางตัวคือยาวมาก ก็จะปล่อยยาวไปเลย อ่ะปล่อยแบบนี้ ยาวๆไปก็คือไม่ได้ทำอะไรเยอะ เนี่ย ถ้าผูกแบบหมุนอย่างเงี้ยดู เห็นปะมันแน่น เนี่ย มันไม่หลุด นี่ไง มันไม่หลุดเนี่ย เห็นปะดึงไงก็ไม่หลุด เนี่ย กระโดดหรืออะไรมันไม่หลุดอยู่แล้ว อ่ะ เหมือนชุดของราชวงศ์สักราชวงศ์หนึ่ง แบบ อ่ะ เป็นเสื้อแขนสั้น เป็นเสื้อกั๊กแขนสั้นอะไรอย่างงี้ อ่ะ สักอย่าง อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบผูกห่วง เป็นห่วงออกมา อันนี้ก็จะรู้สึกว่าจะแน่นหน่อย ผูกห่วงนี่มันผูกหลายแบบนะ ใครจะผูกห่วงแบบไหนก็ได้ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ใส่ไปก็จะเหลือเป็นห่วงแบบนี้ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เนี่ยจับ แล้วก็ดึง ฟึบ จับนิดนึง โอเค อีกฝั่งนึง เหมือนกัน อ่ะ เป็นห่วงนี้ ก็ จับขึ้นมา เท่ากันไม่เท่ากันก็แล้วแต่เราอ่ะ เออ เวลาเราทำไม่เคยเท่ากันสักข้าง ก็จะประมาณนี้ มันก็ดึงก็ไม่หลุด เนี่ย เหมือนเดิม ดึงก็ไม่หลุด แต่อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ฮั่นฝูคือสวยมาก หรือไม่แบบ อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย ก็โอเคแล้วใช่ไหม ก็ ถ้าเกิดอยากได้ยาวๆหน่อยก็ อ่ะ ตรงตัวข้างในเนี่ย มันจะมี ดึงไปได้อีก อ่ะ มีอะไรก่อน คือมันดึงไปได้อีก เดี๋ยวนะ หาก่อน ตรงไหนมันดึงไปได้อีก คือมัดค่อนข้างแน่น มันก็จะ อ่ะ ดูได้ยากนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็จะ ดึงตัวเชือกออกมาอย่างนี้เลย อันนี้จะทำให้ตัวสายเนี่ยมันค่อนข้างแน่นนะ เห็นปะ เราก็ดึงปุ๊บ เสร็จ อันนี้ก็จะสายยาว คนที่ชอบสายยาวๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ ดึงขึ้นมา ดึงปุ๊บ นี่เสร็จ สายยาว สายยาวๆ อันนี้เป็นกระกระโปรงแบบแรกนะ เป็นกระโปรงฮั่นฝูแบบแรก อันนี้จะเป็นฮั่นฝูตัวที่สองทุกคน ก็คือจะเป็นใส่เหมือนกางเกงเลยอะอ่ะ แบบนี้ใช่ไหม เป็น กระโปรงแบบนี้เนาะ อ่ะ เอาลายไว้ข้างหน้าก็ใส่ไปสวมเหมือนสวมกางเกงนั่นแหละ อ่ะ ดูลายให้ตรง แต่ข้อเสียของอันนี้คือ มันพอใส่แล้วมันจะดูแบบ เอ่อ ตูดใหญ่ <laughs> สะโพกใหญ่อะไรประมาณนั้นนะ เออ ซึ่งมันไม่ใช่แนวเราไม่ชอบอย่างเงี้ย เออ คือแบบ อ่ะ คือไม่ชอบชุดแบบนี้ คือมัน เอ้ย ไม่ชอบตัวกระโปรงแบบนี้นะ เพราะมันใส่ลำบากนิดนึงเนาะ ผูกหลายไอ้นี่นิดนึง อ่ะ กะดีๆ อันนี้ตัวสีแดง เนี่ย มันจะมีเชือกที่ผูกข้างใน อันนี้จะทำเป็นชุดราชวงศ์ถังได้ จะสามารถประยุกต์ได้ทั้งอันเนี้ย แล้วก็อันนู้น ประยุกต์เป็นราชวงศ์ถังได้อะถ้าราชวงศ์ถังก็จะแบบ เออ ก็จะสูงขึ้นมาหน่อย ก็ตรงพาดอก ก็ตรงอก แต่นี้จะเป็นแบบ อ่ะ ทั่วๆไปก็จะตรงเอว ตรงเอว ตรง อ่ะ ลงมานิดนึง ถ้าเป็นผู้ชายก็จะลงมาประมาณนี้เลย หรือแบบ อ่ะ หรือจะสูงนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะ แล้วก็เนี่ย อันนี้คือข้างในใช่ไหม เหมือน เหมือนอันเมื่อกี้ แต่ว่า อ่ะ อันนี้มันมีข้างในมาด้วยเนาะ มันไม่ต้องอ้อมเชือกนะ อ่ะ ยังใส่ไม่ค่อยเป็นเลยอันเนี้ย อ่ะ ก็หมุน อ่ะ หลุด ต้องให้แน่นเลย กด มันต้องแบบ ใจเย็นๆนิดนึง อ่ะ ก็ประมาณนี้ เนี่ย มันก็ไม่หลุด อ่ะ แต่ถ้ากันไว้ก็ อ่ะ ทบหนึ่งปิดไว้ แล้วก็อันเนี้ย ตัวข้างหน้า กะลายให้อยู่ตรงกลาง เห็นปะ พอใส่แล้วแบบ มันดูใหญ่อ่ะ เออ เพราะว่าชุดมันเป็นสองทบใช่ปะ มันก็จะดูใหญ่หน่อย ก็ถ้ารีบลงมาก็แบบ อ่ะ หุ่นตัวเอง อ่ะ ก็จะแบบ อืม อันนี้ใหญ่นิดนึง อะไรอย่างงี้ อ่ะ แต่อันเนี้ย คือเชือกมันจะไปข้างหลังเลย อย่างนี้ ก็คือพอผูกมาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ อ่ะ มันก็จะมาข้างหลังเลย ก็ไขว้ ดึง จะไขว้แบบไขว้หมุนก็ได้แล้ว มันก็แล้วแต่หันเฉียงไปปะวะ เพราะมันมองไม่เห็นอะ เนี่ย เห็นไหม เห็นลายชัดเจน นี่ อยู่ข้างหน้า แต่สีแดงอะไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดเป็นสีแดงแบบอย่างเงี้ย เออ ถึงลายตัวกระโปรงมันสวยแหละ ฮั่นฝูอะ แต่ว่า เออ คือด้วยความที่แบบ อ่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่แบบ อ่ะ ที่ว่า เออ ใส่แล้วมันดูตูดใหญ่ พูดตรงไปปะวะ เออ คือใส่แล้วมันดูตูดใหญ่อะ อ่ะ นั่นแหละ คือไม่แนะนำเลย เพราะอันเนี้ย คือมันตูดใหญ่จริงๆ มันอยู่ที่ตัวกระโปรง อยู่ที่ชุดด้วยแหละ เออ อ่ะ เหมือนกัน วิธีนั้นเลย ปึ๊บ โอ้ อันนี้จะเป็นเชือกสายเดียว อันนั้นจะเป็นสายคู่ เชือกสายคู่มัน มันผูกได้หลายแบบมากกว่า เชือกเชือกสายเดี่ยวนะ ดูจากท่า เออ แต่นี้คือเราผูกได้แค่สองแบบ อืม ไอ้แบบโบแบบอะไรอะทำไม่ได้หรอก มันไม่สวย มันไม่เหมือนกับพวกต้นฉบับเขาทำกัน พวกคนจีนเขาทำกัน อุ้ยผูกคนสวยมาก อ่ะ อันเนี้ยแบบห่วง อ่ะ ต้องย่ออีกแล้วใช่ไหม ฟึบ โอเค ก็จับ ดึง อ่ะ แบบห่วง ก็เหมือนจากไอตอนแรกแหละ คือเราผูกแบบห่วงผูกแบบ ปล่อยไปแล้ว อ่ะ อันนี้แค่แบบห่วงอย่างเดียวละกัน นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้ผูกเอว อันนี้เป็นการผูกเอว เดี๋ยวมีการผูกอกอีก อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ถึงแบบใส่เออถึงตูดมันจะดูใหญ่หน่อยอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ของจริงก็จะเออแคบๆเล็กๆ นี่ แต่ตัวกระโปรงมาดูใหญ่อะเนาะ เนี่ย สองชั้นเลย แต่ถือว่าอันเนี้ยตรงปกนะ มาตรงปกคือสั่งมาคือตรงปกนะ คือลายคือสวย คือแบบชัดเจนมาก นี่เห็นลายไหม ชัดเจน สวยมาก แบบ อู้ สวย โอเค ต่อมาก็จะเป็นการผูกอก แบบใช้ตัวนู้นก่อน แล้วก็วนมาตัวนี้เหมือนเดิม เริ่มเลย อันนี้จะเป็นการผูกฮั่นฝูแบบผูกอกนะทุกคน อ่ะ ผูกอกทำไง แต่เนี้ยกระโปรงมันค่อนข้างสั้น อ่ะ พอผูกอกแล้วแบบ อ่ะ เห็นปะ เห็นตีน โอเค คือถ้าเกิดจะแบบ อ่ะ อยากใส่ชุดผูกอก ก็ต้องไปสั่งแบบผูกอกมาอีก ซึ่งราคาก็จะ ถูกไหมก็ถูกอยู่นะ ถ้าเกิดแบบร้านไหนถูกจริงก็สอง ประมาณสักสามสี่ร้อยเองมั้ง ถูกตรงไหนวะ สามสี่ร้อยบ้าบอ อ่ะ ก็อย่างน้อยอะไม่ไม่เป็นพันอะอ่ะ ผูกอกก็จะแบบ คือถ้าเกิดกระโปรงดูสั้นอะตัวมันจะดูใหญ่เว้ย คือต้องแบบชุดยาวแบบอ่ะยาวลงมาถึงพื้นเลย แต่ผูกอกอะ คือ ชุดสั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ผูกอกเด้อ ทำได้ไหมก็ทำได้ แต่ว่าไม่แนะนำนะ เพราะว่าเออ คือมันสูงเกินไป มันก็จะแบบ ปะ อืม ตัวมันจะดูใหญ่ เนี่ย เออ แต่แค่แบบถ่ายคลิปเล่นๆก็ทำได้อ่ะ ก็ทาบ ทับไปอย่างนี้ เอาคอยันไว้นิดนึง เอ้ย เอาคางยัน นิดนึง แล้วก็ เอาเชือกเนี่ย อ่ะ หมุนไว้ทางข้างหลัง ยกขึ้นนิดนึงปุ๊บ เออ โอเค คือมันจับไม่ตรงอยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็นผูกอก อ่ะ ตายแล้วกู ติดกล้องป่ะนะเมื่อกี้ ไม่ติดไม่เป็นไร เพราะว่าเออ ผูกอกมันไม่ได้เน้นอะไรเยอะเนาะ อืม ราชวงศ์ถังนะก็จะแบบเออเป็นชุดแบบ ผูกอกเปิดอกหน่อยนึงอะไรงี้อ่ะ วิธีนั้นเลยแบบเดิม ก็จะไม่อธิบายเลยเยอะก็จะผูกแค่อันนี้นิดหน่อยๆพอแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ตัวสีแดงแทน อ้าวตายติดมือ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นการผูกอก ซึ่งผูกอกอ่ะคือชุดไอตัวกระโปรงอ่ะต้องยาว เนี่ยแล้วก็ชุดอ่ะเสื้อข้างในก็จะแขนยาว เป็นแขนใหญ่ก็แล้วแต่แล้วแต่ร้านเขาจะให้มา โอเค โอเคมาต่อด้วยชุดราชวงศ์ถังเอ้ย ตายแล้วกูบ้งแล้วอ่ะชุดผูกแบบราชวงศ์ถังนะทุกคนก็เป็นสีแดงที่เราเคยบอกไปว่าเออมันสามารถประยุกต์เป็นชุดราชวงศ์ถังได้ไม่ใช่แค่แบบอ่ะผูกเอวอย่างเดียว แบบเดิม สวมใส่เข้าไป แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยจะยกขึ้นมาสูง เอาร่วง จะยกขึ้นมาสูงเลยแหละอ่ะแป๊บหนึ่งโอ้ย จะหล่นเอา จะหล่นจะหล่นเอาอ่ะ อันนี้ก็ยกขึ้นมาเนี่ยอีกแล้วคือ ยิ่ง <laughs> คือตอนแรกใส่มันก็ดูอ้วนอยู่แล้วนะเออ เพราะแบบอ่ะใส่แล้วมันดูสะโพกใหญ่มันดูตัวมันมันดูตูดใหญ่อะอ่ะเอาตรงๆเลยกันเออเพราะว่าชุดเนี้ยคือมันเป็นชุดผูกสองส่วนใช่ไหมสองส่วนติดกันอยู่ซึ่งมันก็แบบอ่ะจะค่อนข้างติดตรงเรื่องอ่ะความใหญ่ของตูดนิดนึงเนาะอ่ะส่วนอันเมื่อกี้ก็มันจะดูเล็กเพราะว่าอ่ะ เออมันเป็น ทาบนะเออกูอธิบายไม่ถูกแหละเริ่มมัวซั่วแล้วอ่ะ ก็ผูกอกก็จะแบบอ่ะ หายใจออกให้หมด เหมือนเดิมแต่ข้างในนี่คือต้องแน่นนะ ถ้าจะผูกอกเอาตายหลุด ไม่แนะนำให้ใส่ไป ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ชอบให้แบบเออตูดมันดูใหญ่เกินไป ซึ่งการใส่ชุดฮั่นฝูแล้วดูตูดใหญ่มันมันใช่เหรอวะอันนี้ก็เราก็งงอยู่เนาะ เข้าใจไหมเข้าใจฟิลไหม หาอึดอัด โอเคประมาณนี้พอปล่อยยาวๆไป ก็เอาลายมาทาบ เหมือนเดิมเลย เนี่ยชอบหล่นประจำ ขยับนิดนึงได้อะ แล้วก็ ดึงขึ้นมาอุ้ยติดเชือก ดึงขึ้นมาเออก็จะประมาณนี้ เอาคาง หนีบไว้ นิดนึง นี่ ข้างหลังแบบเดิม ดึงให้ตึง เนี่ยลายมันไม่ตรงแล้วจัดนิดนึง อ่ะโอเคลายตรงอยู่ข้างหน้าแล้ว เห็นไหม ใส่แล้วมันดูอ้วนเนี่ยกูบอกเอ้ยนี่ตายแล้วตู ตายแล้วกู เห็นไหมใส่แล้วมันดูอ้วนจริงๆอันนี้แบบเถียงไม่ออกเลย ใส่แล้วดูอ้วนจริงเถียงไม่ออก เถียงไม่ออกเลยอ่ะ มันก็แล้วแต่สไตล์คนแหละเออชอบใส่แบบไหนจะเป็นราชวงศ์ถังอ่ะแบบนี้ หรือจะเป็นแบบอ่ะผูกตรง เอวข้างล่างลงมานิดนึงก็แล้วแต่คนชอบใช่ไหมเออแต่คือเราอะถ้าเกิดจะใส่ราชวงศ์ถังจริงอะ จะแนะนำใส่แบบนี้จะแนะนำใส่แบบนี้นะถ้าเกิดเป็นชุด ถ้าจะเอาราชวงศ์ถังจริงๆอะเออแนะนำใส่แบบนี้ดีกว่า แค่เอ่อความรู้สึกเราแต่คนอื่นอาจจะแบบเอ้ยชอบผูกแบบนี้มากกว่าเพราะแบบเออมันดูแบบเรียบง่ายมันดูใส่ง่ายอะสำหรับกูมันยากไง บางคนก็อาจจะแบบอุ้ยแบบนี้มันแบบเออมันต้องภาพมันต้องอะไรคือมันต้องอย่างงู้นงี้เออมันก็แล้วแต่คนอีกอะ โอเคก็ จบไปแล้วกับการ สอนใส่ฮั่นฝูแบบทั้งราชวงศ์ถังแล้วก็ อ่ะแบบราชวงศ์ถังก็แบบผูกอกอ่ะก็ผูกอกแล้วก็ ผูกเอวอะไรอย่างงี้โอเค จากไปด้วยชุดสีแดงๆนะตรุษจีนเจอกันบ๊ายบาย